สำหรับการแสดงของค่ายต่างๆในวันเปิดงานอย่างเป็นทางการและรอบสื่อมวลชนในวันที่ 22 มีนาคม เริ่มจัดแสดงตั้งแต่เวลา 11.30 น.ถึงเวลา 18.05 น.มีดังนี้ BMW MINI Ford Mercedes-Benz Great Wall Motors Peugeot Jeep Rolls-Royce Aston Martin Maserati Toyota Lexus Audi MG Honda Mazda Mitsubishi Suzuki Nissan Isuzu Volvo Hyundai Porsche Bentley Subaru อรัญ เทคอาร์ต Kia รถจักรยานยนต์ Ducati รถจักรยานยนต์ Royal Enfield รถจักรยานยนต์ Harley-Davidson รถจักรยานยนต์ Honda ฟิล์มกรองแสงลามิน่าเอ็กซ์ตร้าโค้ท รถจักรยานยนต์ Suzuki รถจักรยานยนต์ Yamaha รถจักรยานยนต์ Kawasaki รถไฟฟ้า Takano และค่ายรถยนต์นำเข้า BRG Group เป็นต้น